สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผมกับทีมงานบ่าวไทบ้านกับคุณพ่อผมครับ
นี่ครับ
มื้อนี้ได้เมนูข้าวเช้ากันครับ
ผักซี่ครับ
อืม
นี่ผักซี่เอามาใส่
อืมคุณ แต่ทีมงานไปยิงหนูเมื่อคืนนี่ครับพอดีคุณพ่อเอิ้นมากินข้าวเช้ากันครับมาอ่อมหนูสู่กินพร้อมมื้อนี้
นี่ครับ
โอ้แสดงว่า
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเพราะพอดีผมไปซื้อผักมาครับ ได้ผักชีมาว่าที่แรกว่าจะไปซื้อผักสมมาขมแล้วครับ
มีฮอตนกอันอันเอาต้มงูครับบ่ทันได้สุกครับอยู่ครับเดี๋ยวต้ม
โอ้มีต้มงูพร้อมครับนี่ครับ
ครับนี่
นี่นี่นี่ต้มซั่วงูครับงูงูสิงเลยครับ
ต้มซั่ว
งูสิงหยวก โอ้มีสองเมนูครับมื้อนี้ ผมได้ไปได้ผักชีมากับผักอีตู้นะครับ
เล็กน้อยลูกหลานอีลุงเจ้าเป็นประธานเป็นผู้บ่าวไทบ้านบ่
เออ
โอ้ยก็สิบ่แม่นอยู่บ่สุเห็นกูบ่ เห็นก็เออ
ครับสูตรอ่อมหนูต้องคุณพ่อครับสูตรดั้งเดิมแซ่บทุกเที่ยเลยครับ กินได้เบิดยามนั้น โอ้ซีมุนครับ ครับ ผมมื้อคืนก็ไปอยู่ครับแต่เขา ผมบ่ได้ยักถูทีมงานบ่าวหอยนี่มานี่ดีครับ ไปยามไหนบ่มีพลาดครับได้กินตลอด กับบ่าวนนท์ ไปถึงงูความครับ งูสิงบ่าวหอยไล่แล่นไล่คุบเอาเลยครับงูสิง รถนี่แหละจอดซ้ำครับแล่นไล่คุบเอาเลย โอ้ยครับสีน้ำมื้อนี้วันหยุดครับวันวันมาฆะ ขมอำลำอยู่ครับ กดไลค์อีกแล้วครับผมแซ่บอีหลี นะอ่อมหนูยำไหนแซ่บยำนั้นตัวนี้ พ่อประธานบ่าวไทบ้าน โอ้สุดยอดเลยครับ เยี่ยมจริงๆ ครับ ออมยำไหนแซ่บยำนั้นครับ กดไลค์กดแชร์อีกแล้วครับผม สูตรดั้งเดิมก็จั่งซี้แหละครับแซ่บๆนี่ครับมีสองเมนูครับมื้อนี้ได้ทั้งงู
อีหาเน่าอย่างนี้กล่าวเว้ย
ได้ทั้งหนูครับ อันนี้อ่อมหนูสูตรคุณพ่ออันนี้ก็ต้มซั่วงูสิงครับ
อีหาไงอยู่นี่ มันสิสามโมงแห้งว่ะ โง่ อีหานะ อีหาไปเลย
รู้ไปตั้งเลย
เออกล่อง
ครับครัวบ้านๆได้ทั้งต้มซั่วงูสิงแล้วก็อ่อมหนูครับ คักอีหลีครับมื้อนี้ได้อ่อมหนูทั้งต้มซั่วงูสิงโอ้เข้าท่าขนาดโอ้ฟดแล้วครับครับเมนูแซ่บๆอีกแล้วมีเต็มเบิดเท่านั้นแหละครับมื้อนี้ก็เลย
ซุ่มนุ่งเขากับ
นี่ครับ
ลูกน้อยบ่นี่ลูกน้อยเบิดเนาะมุนเอเล่วะ
มามา
อีเปอยู่ว่าบินหินหินอยู่
จวดบ่มีบ่แต่มัน
มี
มา
รถพุ่น
นี่เลย
แต่บนไฟน่ะกูก็บ่ไปใช้บ่ใหม่ไปเลย
ทางพุ่นก็ได้
ห้องผู้กองของว่า
ระวังเรื่องบ่
เอาแล้วตอนแซงเนี่ย
เรื่อง
ตั้งแต่เนี่ยแต่ว่าบ่ของก่อนช่วงกูไปทำไป
อืม
แล่นอยู่ละทั้ง
แต่มันหันกับเดือนมืดเพราะว่านี่ของของเขาจะเวียนอยู่เดี๋ยวมือนี่ทางของเขาเบิ่มเบิ่มเบิ่มเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวนึงเนาะข่อยมาข่อยย่างกลับขึ้นเลยส่วนเขาไปเบากัดแต่ตัวตัวอยู่เหมือนกัดหนาอยู่ตั้งตอกโดนจ้างมาก็บ่หัวคน
ง่ายแล้วถามโยเป็นประธานผู้บ่าวไทยบ้านบอก
อืม
มึงเล่ากูเห็นกูอ้าว
ทำได้
บ้านทางบ้านแจ้ง
บ่เขาก็เบิ่ง
ไปเบิ่งยูทูบที่
โจบอกเขาบอกมูรู้เบิ่งอะไรเนี่ยเขาตัวล่างใช่ไหมเนาะ
หัวมันอยากเห็น
อืม
พระเอกเนี่ย
อืม
บ่ได้บอกอีไก่ไม่รู้เรื่อง
อืม
เบิ่ง YouTube เด้อมึงเห็นหน้ากูว่า
เออ
เออเดี๋ยว
ไก่มันงาน
มีอัน
บอกว่าเราเนาะ
เอฟซีผู้หนึ่งอยู่เด้ครับแม่นบ่ครับอันที่ว่าได้เฮ็ดงานนำกันยี่สิบกว่าปีแล้วชื่อย่าแม่นไอ้ย่านี่บ่น้องว่า มันมาเป็นหมู่กันเพิ่นอยากเห็นหน้าไหมว่าเพิ่นอยู่ต้องอยู่บ่นะ ก็ลืม มันคอมเมนต์อยู่เนี่ย
กินหนาวเลยกินหนาวเลยลงอ่ะ
คนซื้อยา มันมียาเดียวบ่
อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้วมันมาเป็นหมู่กัน บ่เห็นหน้ากันไม่เกี่ยวกัน
งานเอายากครับ
อืม เพิ่นก็อยู่บ้านแหละครับเด้อคนซื้อยา
ว่า
มาแล้วมาแล้ว
มันออกออกมาแล้ว มาเลี้ยงไก่
เพิ่นแม่นผู้เพิ่นเลี้ยงไก่ตีบ่ครับเพิ่นเลี้ยงไก่ตีหลายเด้อ ยังคอมเมนต์มาใหม่อีกนะครับเด้อ ก็มีลูกสาวสองคนครับ
เรื่องเกี่ยวกับจุด
ฮะ
เรื่อง
ใช่ครับ บอกในในในโทรศัพท์
เขาของไม่ได้บอก
อืม มันไม่บางของบ่ถึงครับเนี่ย
กินแล้วปลอดภัย
หัวหมู ได้หัวมันไปทางไหนวะ
งูก็บ่อยากเล่นบ่เลยได้กินไข่
มันแต่
ว่าที่มันโบราณงูดี
เมื่อไหร่จะเรียนยินเนาะ ใครอยู่ พอดีลงยางเมื่อกี้รถของไอ้ปลาไหวคนเดียว
ตัวรถดับรถไปแล้ว
อ้าวพอดีจอดรถดับรถผมเรียนหน้าเว้ย <laughs> วางเรียนดียัง
ไป
เดี๋ยว
จ้ะ
เออหวย วัน หวยยางเนาะ คือหูหวยยางครับเท่าๆเลยก็ไปจอดไว้เอา
เออมื้อคืนเขาขี่รถมาเนาะ ไฟยังอยู่ทางพุ่นนะ
ไว้ โอ้ยจุดไว้
อ๋ออยู่ฝั่งทางเฮานี่ล่ะ
บ่ หืม นี่หมอได้กันหนึ่งเด้กี่มา
อือ
ยิงแปะ
เอาขับรถตั้งแต่ ถอยรถอั่น เออ ส่องไฟในเฮาแหมตั้งแต่เฮาขี่ออกไปพุ่นแหมบ่ละสายตาเที่ยเลยเพิ่นน่ะ
มึงบ่เคยเห็นรถเลย อย่าเงินบ่อยากบ่
งานมันจะแล่นนะครับ
อืม
ยศคือบัว
ว่ารถผู้ใดวะ
เปิด แยงไฟในเฮาจนว่าเอาเอาออกไปเนาะ แต่ถอยรถเนาะโอ้นี่วะ
ย่านเห็นรถใหญ่
ตอบที่ทาแล่นเนี่ยทำหน่อยเฮือน
ว่าเนี่ย นี่เหรอ ว่าว่าวิ่งเสียงคนยังจะตัดรถแต่ว่าทางบ้าน วิ่งกูกันสีขาว
ทำหมกก่อนด้วย บอกกันนะแย่งไฟมา ว่าว่าคนยิงหนูคือแย่งไปสูงแท้เลยมันจะแล่นมาแก
อีน้องโพงนั่นมันอยู่ในห้องน้ำปลาเหรอ
พูดแย่งมันสูงหุ่นนะ
มือนึงมือนึงย่างขอบ้าน
ลง
มือนึง
จังได้หวยกับบัวเรียน
โยจับปืนนะครับ
บ่ใช่หัว ย่างขอบ้านเลยย่างไกลว่าย่างสองหัวว่าใช่เลย
อีหลี
โอ้ยบางหามึงหยอกแต่ทาแล่นมึง ขนาดอยู่ในป่าบ้านนี่วะ
อันอยู่ในป่านี่ให้ให้ข่อยเรียนจังได้หวยกับบัวเรียนอีหลี
ย่างบอก
อยู่หั่นเหรอแต่ไผสิมาเนาะ
เราไปเลยก็นั่งเฉย
บ่รับหรอก
อืมอุปกรณ์หากินเนาะ แล้วมันจับยังไง
เรียนของเวียนหยัง
ไฟไฟหมูความนี้
อันด้วงกันที่ผมไปหาบ้านเนี่ยคือ ตัวตัวแต่มันใหญ่แล้วมันเคยเป็นแมงกอกนะครับเด้อ เอาไปอ่านหัวอยู่ในคอมเมนต์
เพื่อนอยู่
ตัวขึ้นจะเป็นแมงกอก ได้ว่า
อยู่เลิกไปยังเลี้ยงหมูยังขึ้นเหมือนคนเนาะนั่งกินนั่งกินเห็นหมด
อืม
แล้วหลับแล้วบ่กินละแล้วท้อง
โอ้ยปีกเลยแต่
ครับ บ่ถืออีแหละคือกับ
สูงมาก นี่ปุ๊บนี่พวกโตนี่ใส่อีกบ่ขามใส่เพิ่มอีกบ่
เนื้อขำอะไร
ถ้าคนไป
โอ้โห
ได้จะแบบมองมัน
เด็กขำ
ใส่แบบแบบขามนี่นี่ใส่มะขามเปียก สองมือตัวใส่อีกอยู่
ได้จะแบบมอง
โตมาใส่อีกบ่ไปมง
อืม
โอ้ยก็สะว่าผสมแฮะ ตั้งมะขามไปมง ไปว่าอยู่ ไปเอื้อไปเฮ็ดพอดีแล้วขามก็คือข้าวออกแล้วจุ่มข้าวเดี๋ยวไงคือ ได้ไหนหน่อยตื่นไปเนาะตื่นมาหาคนเนาะ
เอามีใครอยู่บ้านคนหรอก
ไปยามมีใครอยู่เลยมีตื่นนักคน
เนี่ยครับ
ที่นั่นมากมันบอกว่า
หมู มีมาไง
โอ้แซ่บเลย
ได้ไหม
จับมันสดมันบ่
เอาเลย
อืม
มันมัน ว่าได้กินบ่ ไม่ไปหมวย
ไก่ตีมาตัวนึงมันปลาลัด แห้งหมดละ
บ่ตีกันบ่
เนาะ
มาไหม
บ่จกกันบ่
ตั้งไว้หันเนาะ มันมันคาบ
เอาเลย
ว่าเอาไก่ตรงนี้ออก
จำว่าแล้ว
ไว้มันคือ
จัก
อะไรอยู่
มีจักร้อยนี่ห้าร้อยบ่นี่ เออดีไม่ได้หกร้อยได้ หึ กล้องห่อนี่
โอ้ย
หึ
ดมกัน
บ่ฮู้ยักบอกว่าเท่าไหร่นี่
มันพันอยู่
บ่พอพันอยู่ พอพันหัวอยู่พอแล้ว
ห้าร้อย นั่งไร
ห้าหกร้อย
บ่มีหรอกหกร้อย หากับฟันคนหลังเขาจะเฮ็ดนั่นนี่นั่น
อืมนี่การรุ่น
ไปมือไปเอาไปพุ่งอีก อันประสาทแลนมากพอประตูขอเงิน
นะ
วันไปแม่นคนแลนมาขอบัตรเนาะ ขอบัตร
คนเลย
วันก่อนวัน
วุดวุด
เออวันที่เนาะ
อืม
นี่ครับผมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่ายังกเขาอยู่ว่าจะสูบอยู่
ไว้
อืมอ่ากูสิซื้อ เดี๋ยว
ขอบคุณเลยครับ ติดตามคนอีสานบ่าวเมืองกับ ทีมงานบ่าวไทบ้านครับ กับคุณพ่อท่านประธาน วันนี้ ข้าวเช้าครับ ได้ถึง งูสิงได้ถึง หนู ในการนะครับ ได้กินแนวของแซ่บๆอีกแล้วครับ แบบอีสานบ้านเฮาแหละครับ กินข้าวเช้านำกัน
แบบลูกทุ่งครับ
อืม
เขาเอิ้นลูกทุ่ง
แม่น
พาลูกหญิงลูกไหน
แบบว่ากินแบบว่าได้เสียสตังค์ครับไปหาด้วยที่ตีนฝีมือ
บุรีเนาะว่าเชื่อเนาะว่ากินเขาผลในอีกกรรม
อืม
เว้ย
มันมีกรรม
โอ้กินหาแล้ว
แบบว่าบ่ได้ลงทุนครับไปหา
มันอิ่มง่ายวะ
ด้วยฝีมือมากิน แบบว่า
หวาน
ประหยัดครับ
ลงมือลูกปืนมันยิงถิ่มอยู่ว่าสั่นมึงลักอาย
กลับไปอีหยังต่ออีกหนึงนะ
มันจะประหยัดคือเฮ็ดที่ไม่ร้องเขาบุกสูบ
เฮ็ดอันจับของขวัญนั่น ตะกี้เนาะอันใช้ในคำแหม
ออกอยากไปเลยดิ
เออ
เออเลยนะครับ
โอ้นี่ครับงัวเถิกบาวมัด มันเป็นสัตว์เลี้ยงกัน
เสียบอยู่
อันนี้ได้
ต้มหนูอ่ะ
ตันจุลูแต่แซ่บแท้ ครับผม
แหวนทางเลย
ก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ มีความสุขกันแล้วครับแซ่บๆกินข้าวเช้ามื้อนี้ก็เลยอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
อืม